ทางการแขวงเวียงจันทน์ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะไม่อนุญาตให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนปลูกกล้วยหอมในพื้นที่ของแขวงเวียงจันทน์ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งเมื่อพูดถึงคนที่เข้ามาทำธุรกิจปลูกกล้วยในลาวแล้ว ส่วนใหญ่ก็คือชาวจีนครับ นายภูวงศ์บุญซูผู้อำนวยการฝ่ายการเกษตรและป่าไม้แขวงเวียงจันทน์บอกครับว่านักลงทุนที่เป็นเจ้าของไร่กล้วยหอมจะต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตและยุติการปลูกกล้วยก่อนเดือนกันยายนหรือไม่ก็ต้องแทนที่กล้วยหอมด้วยพืชเพื่อการพาณิชย์อื่นๆและสำหรับผู้ที่ละเมิดระเบียบใหม่ทางการก็จะใช้มาตรการที่เข้มงวดลงโทษต่อไปครับ ปัจจุบันนี้กล้วยหอมมีการปลูกในระดับอุตสาหกรรมโดยนักลงทุนชาวจีนในพื้นที่มากกว่า สองพันห้าร้อย ไร่ในสามเมืองของแขวงเวียงจันทน์ครับก็คือที่วังเวียง หินเหิบ และเฟืองโดยเริ่มขยายตัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนใหญ่เป็นการปลูกในที่ดินของคนในพื้นที่ภายใต้ข้อตกลงระหว่างนักลงทุนกับชาวบ้านส่วนที่เหลือเป็นการตกลงระหว่างนักลงทุนกับรัฐบาลครับ